การเริ่มต้นการใช้งาน Microsoft Office สามร้อยหกสิบห้า แบบออนไลน์ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาค่ะ จากนั้นพิมพ์ ยู อาร์ แอล ดับเบิลยู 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 ดอท ออฟฟิศ ดอท คอม ค่ะ จะปรากฏหน้าต่างเว็บไซต์ดังภาพนะคะ จากนั้นให้คลิกปุ่ม Sign in ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ให้กรอกอีเมลที่ได้รับจากมหาวิทยาลัย ในกรณีที่เป็นนักศึกษา ให้กรอกรหัสนักศึกษา at o สามหกห้า ดอท บี เอส อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ และคลิกปุ่ม Next ค่ะ จากนั้นให้ทำการกรอกรหัสผ่านที่ได้รับจากมหาวิทยาลัย คลิกปุ่ม Sign in สำหรับการเข้าใช้งานครั้งแรกนะคะ ระบบจะให้เราทำการกำหนดรหัสผ่านใหม่ โดยครั้งแรกให้ให้กรอกนะคะ รหัสผ่านเดิมก่อนนะคะ จากนั้นค่ะ เราสามารถกำหนดรหัสผ่านของเราได้เลยค่ะ โดยรหัสผ่านต้องประกอบด้วยตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก และตัวเลขนะคะ และ Confirm Password นะคะ ให้ใส่รหัสผ่านเดียวกันกับที่ตั้งในครั้งแรกของเราด้วยค่ะ จากนั้นคลิกปุ่ม Sign in ค่ะสำหรับการเข้าใช้งานในครั้งแรกนะคะ จะมีหน้าต่างต้อนรับแบบนี้เกิดขึ้นมานะคะ ให้เราคลิกกากบาทปิดไปเลยค่ะ ในส่วนที่ปรากฏนะคะ จะเป็นแอปพลิเคชันนะคะ ที่ให้เราสามารถใช้งานได้นะคะ ในส่วนของ Office สามร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เราต้องทำการเซตนะคะ Time Zone นะคะ หรือว่าพื้นที่ของเวลาก่อนนะคะ ให้เราคลิกไปที่ Outlook นะคะจากนั้นค่ะ เราสามารถเลือกภาษานะคะ ในการแสดงผลได้นะคะ ในที่นี้นะคะ ขอใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ส่วน Time Zone นะคะ ให้เราเลือกเป็นนะคะ Bangkok Hanoi นะคะ จาการ์ตานะคะ และคลิกปุ่ม Save ค่ะ